จิตดึงดูดความมั่งคั่ง กฎแรงดึงดูดเป็นกฎที่อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด เหมือนกฎแรงโน้มถ่วงของโลก เราทุกคนใช้กฎแรงดึงดูดตั้งแต่เกิด โดยที่เราไม่รู้ตัว บางคนใช้อยู่ทุกวัน แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองกำลังใช้กฎแรงดึงดูดอยู่ ซึ่งไม่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม เราทุกคนก็ใช้กฎนี้อยู่ตลอดเวลา ทุกอย่าง ทุกเหตุการณ์ ทั้งที่เราต้องการและไม่ต้องการ ล้วนเกิดจากการที่เราดึงดูดมันเข้ามาในชีวิตทั้งนั้น โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่คุณไม่ชอบ เช่น ความผิดหวัง ความโชคไม่ดี เหตุการณ์ที่คุณบอกว่า ซวยซ้ำซวยซ้อน เรื่องเดิมยังไม่หาย เรื่องใหม่ก็เข้ามา อะไรประมาณนี้ หรือส่วนใหญ่แล้ว ก็เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้น หรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ที่คุณไม่อยากจะให้เกิด เป็นสิ่งที่คุณไม่ต้องการ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไม แต่ถ้าคุณรู้จักกฎแรงดึงดูด คุณจะไม่สงสัยเลย เพราะอะไรที่เราสนใจ อะไรที่เราคิดถึงมันบ่อยๆ มันจะเกิดขึ้นจริงๆ ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ไม่มีอะไรบังเอิญ ทุกอย่างเริ่มเกิดตั้งแต่เราคิดถึงมัน อะไรที่เราใส่ใจ เท่ากับเราเชิญมันเข้ามาในชีวิตของเรา อะไรที่เราสนใจ มันจะขยายใหญ่ขึ้น และยิ่งเรื่องอะไรที่เราไม่ได้แค่คิด แต่เราเอาไปเล่าต่อ เห็นหน้าใครก็เล่า เจอใครคุณก็พูดถึงมัน คุณไปเจออะไรมา อะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ยิ่งมีคนสนใจ ยิ่งมีคนถาม คุณก็ยิ่งเล่า ทุกครั้งที่คุณพูดถึงมัน มันจะขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็ย้อนกลับมาเกิดกับคุณอีกครั้ง เพราะคุณให้ความสำคัญกับมัน คุณพูดถึงมัน คุณใส่ใจมัน จักรวาลรับรู้ว่าคุณต้องการมัน คุณก็จะได้รับมัน ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วย อุบัติเหตุ ความขาดแคลน ความยากจน ทุกอย่างที่คุณพูดถึง คุณพูดถึงมันยังไง มันจะเกิดขึ้นอย่างนั้น เพราะคำพูดของคนเราเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ ฉะนั้นต่อไปเวลาที่คุณจะพูดอะไรออกไป ให้คุณคิดและไตร่ตรองก่อน ว่ามันจะส่งผลดีกับชีวิตคุณหรือเปล่า และวิธีที่คุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา หรือต้องการได้นั้น คุณจะต้องใส่ใจ ให้ความสำคัญ คิดถึงมันเป็นสิ่งแรก ให้พลังงานไหลไปหาเขาตลอดเวลา คิดอยากได้เงิน คุณต้องคิดถึงความร่ำรวย ความมั่งคั่ง ว่าถ้าคุณมีแล้วคุณจะเป็นอย่างไร ชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแบบไหน คุณจะใช้ชีวิตอยู่กับใคร คุณจะเอาเงินไปทำอะไร อะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะทำ แล้วคุณมีความสุข ให้คุณคิดถึงมันทุกวัน โดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณตื่นนอน จิตแรกที่คุณเอาใจไปสัมผัส จะต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น ฉะนั้น เวลาที่คุณตื่นนอนหนึ่งชั่วโมงแรก ให้คุณโฟกัสที่ตัวเอง ห้ามหยิบมือถือ ห้ามเสพข่าว เพราะถ้าคุณเสพข่าวก่อนให้ความสำคัญกับตัวเอง คุณจะตกเป็นทาสของความต้องการของคนอื่นทันที เพราะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของข่าวที่เราเสพ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเราเลย มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราเลย แต่เราอยากรู้อยากเห็นว่าคนอื่นเขาทำอะไร โลกเปลี่ยนไปยังไง ใครจะทำอะไรที่ไหน แทนที่จะสนใจเรื่องของตัวเอง คุณก็ไปสนใจและใส่ใจเรื่องของคนอื่นล้วนๆ ดังนั้น สิ่งแรกที่คุณต้องทำคือ ดูแลร่างกายของตัวเอง โดยการยืดเส้นยืดสาย ออกกำลังกาย เล่นโยคะ และสิ่งที่คุณจะลืมไม่ได้เลยก็คือ การดื่มน้ำมากๆ เพราะคุณนอนไปตั้งแปดชั่วโมง เหมือนคุณไปเดินเล่นในทะเลทรายมา ร่างกายของคุณกำลังขาดน้ำ ตื่นขึ้นมาคุณจะต้องดื่มน้ำก่อน ดูแลจิตใจของตัวเอง โดยการนั่งสมาธิ หรือนึกถึงสิ่งที่คุณมี ขอบคุณทุกอย่างรอบๆตัว คิดถึงความโชคดีของตัวเอง ที่ยังมีลมหายใจ มีบ้าน มีที่นอน มีอาหารให้กิน มีงานให้ทำ มีครอบครัวที่อบอุ่น และที่สำคัญ คุณมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง คุณคือคนที่โชคดีกว่าคนอื่นอีกหลายล้านคน ดูแลสมอง โดยการส่งพลังงานบวกเข้าไป โดยการคิดถึงสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในวันนี้ งานของคุณ เงินของคุณ ความสัมพันธ์ที่คุณต้องการ คุณอยากให้มันเป็นแบบไหน มันจะดี มันจะวิเศษแค่ไหน ให้คุณคิดและจินตนาการถึงมัน ถ้าคุณทำได้แบบนี้ทุกๆวันที่คุณตื่นนอนขึ้นมา ขอรับรองเลยว่าชีวิตคุณจะมีแต่เรื่องราวดีๆ มีแต่เรื่องที่คุณต้องการ แล้วคุณจะเจอแต่ความสุข และสิ่งที่จะตามมาก็คือ คุณต้องการอะไร มันจะเกิดขึ้นเร็วมาก จนคุณแปลกใจ เพราะพลังงานบวกจะดึงดูดแต่เรื่องดีๆ และสิ่งบวกๆเข้ามาในชีวิตของคุณ ลองเอาไปทำดูนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากครูบุ้ง สวัสดีค่ะ